รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะมาแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวยเฉียบเนี้ยบ by Post TV นะคะ อยู่กับจิ๊บซันนี่แล้วก็ปอน 8 โมงเช้าแบบนี้นะ
ค่
ใช่ค่
คะ
ะ
ะ
วันนี้เป็นวันดีวันแม่
อืมอืม
วันของผู้หญิงสวยเฉียบเนี้ยบของทุก
ถูก
ค่ะ
คนในบ้านเราต้องมี
ต้อง
แล้วเราต้อง
อืม
ถูกต้องค่ะ
ให้ความรัก
อืม
ทุกๆวันนะคะ แต่วันนี้เนี่ยเป็นวันที่คนในชาติเนี่ยร่วมกันอวยพรแม่
อืม ใช่
ค่ะ
ของเราทุกคนด้วยนะคะ
แล้วค่ะ
แล้วก็แน่นอนค่ะ ทั่วประเทศเลยนะคะ มีการจัดกิจกรรมมากมายค่ะ เพื่อที่จะร่วมกันเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะคะ
ค่ะ
ซึ่งปีนี้แม่ของเราค่ะ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถก็ทรงพระราชทานคำขวัญวันแม่ประจำปี 2558 ไว้ว่า รักเรียนรู้งานถนอมบ้านเมืองไทย ร่วมใจสามัคคีคือลูกที่ดีของแม่นะคะ
อืม
อืม
ครบ
ก็แน่นอนว่าหลาย ๆ พื้นที่ค่ะ วันนี้ก็จะต้องมีการจัดการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำบุญใส่บาตรตอนเช้า การร่วมจุดเทียนถวายพระพรตอนเย็นนะ
ค่ะอืม
ค่ะ
คะก็ยังจะมีความประทับใจอีกมากมายแน่นอนที่จะเกิดขึ้นตามมาในวันนี้นะคะและหนึ่งภาพความประทับใจที่เรานำมาฝากนะคะ
ค่ะ
จากรั้วของชาติเหล่าพี่ทหารนี่เอง
ค่ะ
เขารวมตัวกันทำคลิปให้แม่ของแผ่นดินเป็นอย่างไรไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ นี่ก็เป็นการรวมตัวกันแบบเฉพาะกิจของเหล่าพลทหารจากกองพันทหารราบมณฑลทหารบกที่ 11 หรือว่าพันรมทบ 11 นั่นเองนะคะ ที่มาร่วมในการแปลอักษรมนุษย์
อืม
ให้เป็นสัญลักษณ์สื่อความหมายว่า พันรมทบ 11 รักแม่ของแผ่นดิน
อืม
เขาก็ค่อยๆเดินออกมากันแล้วนะคะ
โอ้โห
แบบทหารนะเนาะ
ค่อยๆเรียงอ่ะเป๊ะ
เออ
เรียงทหารเ
มากอ่ะ
เหมือนมดเหมือน
ป๊ะๆๆเลย
เหมือนมดเดินขบวน
กันนะ
ใช่
อ่ะ
นี่กิจกรรมทำขึ้นสำหรับวันแม่วันนี้โดยเฉพาะเลยนะคะ
อืม
อันนี้ก็มาประกอบเพลง Bike for Mom ด้วย
พัน รมทบใช่ไหมพี่
ใช
ใช
ปอน่
่
พันรมทบ 11 นะคะ
อ๋ออุ้ยเจ๋ง
นี่ถึงแล้วถึง 11 แล้วนะ
11 แล้วไปแล้ว
11 แล้ว
ยังเหลืออะไรอีก เหลือรักแม่ของแผ่นดินไหนดูซิ
เออรักแม่ของแผ่นดินอ๋อเป็นหัวใจ
โอ้โห
ต้องใช้ทหารกี่นายคะ อยากทราบมาก
โอ้โหทั้งกรมอะค่ะ
นะคะ แล้วก็เป็นการถ่ายรูปจากมุมสูง
อืม
ให้เราได้เห็นนี่แหละ
โอ้
รักแม่ของแผ่นดิน
ครบ
ค่ะ คือเราแสดงความจงรักภักดีได้หลายรูปแบบมาก
หมด
นี่ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่น่ารักน่ารักนะคะ จาก
ใช่ค่ะ
กองพันทหารราบ
ค่ะ
อืม
ใช่แล้ว
อันนี้เป็นเพลง Bike for Mom อย่างที่พี่ปอนบอกนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
อุ๊ย อุ๊ย
จริงๆ วันนี้กิจกรรม Bike for Mom ก็น่าจะเริ่มขึ้นแล้วนะคะ
ค่ะ
อ๋อแต่ Bike for Mom วันปั่นจริงคืออาทิตย์ที่ 16
วัน 16 ใช่ไปเจอ
16 ค่ะ
สิงหาคม
ที่สนามเสือป่าได้สนีก็มีไปร้อง
อุ๊ย
ตอนนี้ก็ไปด้วย
เพลงที่นั่นด้วยนะคะใช่ค่ะ
นี่ Bike for Mom
เนาะนี่ Bike for Mom นะคะ
น่ารักมากๆเลย
อืม
เป็นอีกภาพความประทับใจนะคะที่นำมาแบ่งปันกันในเช้าวันแม่แบบ
ค่ะ
อืม
นี้ค่ะ
อันนี้ก็เป็นกิจกรรมซึ่งวันนี้มีทั้งวันอยู่แล้วนะคะยังไง
ค่ะ
ใช่
รอดูกันได้นะคะ
ค่ะ
พูดถึงแม่
ค่ะ
ผู้สูงอายุเนี่ยมักจะเกิดปัญหาบ่อยๆก็คืออัลไซเมอร์
อืม
ใช่
อืม
คือแล้วก็อย่างครอบครัวที่เราจะทราบกันดีนะคะก็คือครอบครัวของคุณแพทณปภาที่คุณแม่
ใช่
ค่ะ
เนี่ยเป็นอัลไซเมอร์จำอะไรไม่ได้เลย
คุณแพทน่ารักม
อืม
แล้วก็ต้องดูแลตลอดคือ
าก อืม
หนึ่งกลัวหลงทางสองกลัวออกจากบ้านไปแล้วหายไปเพราะว่าเยอะแยะมากมายเลยที่
ค่ะ
อืม
อืม
ผู้สูงอายุส่วนใหญ่จะแบบว่ามีการแบบว่าเฮ้ยคุณพ่อคุณแม่
อืม
อืม
หายตัวไปแต่งตัวแบบนี้แล้วเป็นอัลไซเมอร์แต่ว่าเขาบอกว่ามีโปรเจกต์หนึ่งโปรเจกต์นะคะที่ทำขึ้นมาเนี่ยเพื่อรักษาคนที่ป่วยเป็นอัลไซเมอร์สำหรับคนที่ต้องการให้เขากลับมาจำได้อีกครั้งหนึ่ง
ใช่ ได้เหรอ
ด้วยวิธีการแค่เปิดเพลงเก่าๆให้คุ้นหูขึ้นมาแล้วอยู่ดีความจำมันก็กลับคืนมา
จริงเหรอ
อืม
ต้องไปดูโปรเจกต์นี้กันนะคะ
ค่ะ
โปรเจกต์นี้นะคะต้องยกนิ้วให้กับ Music and Memory นะคะเป็นองค์กรไม่หวังผลกำไรในอเมริกาค่ะที่ใช้พื้นฐานทางจิตวิทยานะคะรวมกับคุณประโยชน์ของดนตรีที่สามารถกระตุ้นอารมณ์เชิงบวกมานำเสนอผ่าน iPod นะคะโดยมีจุดประสงค์ค่ะเพื่อเยียวยาผู้สูงอายุที่ป่วยอัลไซเมอร์หรืออยู่ในภาวะการรับรู้ทางจิตและร่างกายที่เสื่อมถอยลงนั่นเองนะคะ
โห
อันนี้เป็นผู้ป่วยที่เป็นอัลไซเมอร์นะคะ คลิปนี้นะคะก็คือทดลองการใช้งานจาก Music and Memory ผ่านนายเฮนรี่โดรนะคะชายชราผู้สูญเสียความทรงจำแล้วก็อาศัยอยู่ในเนอร์เซอรี่แห่งหนึ่งด้วยความทุกข์ก็คือเรียกได้ว่าวันๆหนึ่งเนี่ยเขาไม่รู้เรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตตัวเขาเลยแหละไม่พูดจาไม่มีการตอบสนองใดๆต่ออารมณ์ความรู้สึกนะคะรวมถึงจดจำไม่ได้ว่าเรื่องราวในอดีตหรือลูกหลานของตัวเองเนี่ยเป็นใคร จนตอนนี้นะคะเขาได้รับการบำบัดผ่าน Music and Memory อย่างที่เราเห็นอยู่นะคะปาฏิหาริย์เกิดเลยค่ะเพราะว่าเขามีการตอบสนองจากเพลงที่ในจิตใต้สำนึกรับรู้ว่าเขาเคย
Yeah.
ฟังเพลงนี้มาก่อน
Do you like the iPod? Do you like the music you're hearing?
ผลก็ คือจากดวงตาที่เคยเลื่อนลอยนะคะ
ค่ะ
Tell me about your music.
เบิก กว้างขึ้นอย่างมีชีวิตชีวาและเริ่มมีการพัฒนาการที่ดีขึ้นตาม
Well, I don't have none of me.
ลำดับหลังจากได้รับการบำบัดนั่นเองนะคะ
Do you like music?
Yeah, I'm crazy about music. And you play beautiful music, beautiful sound, beautiful.
Did you play music when you were did you like music when you were young?
Yes, yes, I went to big dances and things.
คืออยู่ดีๆก็จำได้
อยู่ๆก็จำ
อยู่ดีๆก็
ใช่
ได้
จำได
อยู่ดีๆก็จำ
ขึ้นมา
้
ได้
แล้ว
ผ่าน
ขึ้นมาเห็นไหม
แวว
เสียง
พี่ปอน
ตาตอนที่ก่อนและหลังฟังเพลงนี่เหมือน
เพลง อืม
Oh,
คนละคนเลยนะ
ถูกต้อง
เปลี่ยนเลยอะค่ะ
จากตาลอยๆเนี่ยตอนนี้เป็นตาปกติมาก
Cab Calloway,
ใช่
อืม
number one
เขาบอกว่ามันเป็นการกระตุ้นจิตวิทยาอย่างหนึ่งนะคะที่ทำให้อยู่ดีๆคนเราก็อยู่ดีก็เอ้ยจำขึ้นมาได้ก็คือ
guy I like.
อืม
ตัว music ตัวดนตรีนี่แหละ
What was your
ใช่ค่ะเพราะ
favorite Cab Calloway song?
บางอย่างมันถูกปลูกฝังไว้อยู่ข้างล่างภายใต้จิตใจจิตใจใ
Oh,
อืม
ต้จิตสำนึกเราไปอีกนั่นก็คือ
อืม
ค่
เนี่ยแล้วอยู่ดีก็
เสียงเพลงนั่นก็คือ
ะ
ร้องเพลง
ความสุข
โอ้
ขึ้นมาเห็นไหม
แล้วก็ความทรงจำอืม
คือคนเราเนี่ยแปลกอย่างหนึ่งเขาถึงบอกว่าถ้าเกิดว่าเอ้ยเรามีโปรเจกต์ดีๆแบบนี้แล้วอยู่ดีๆเราเอากลับมาลองทำที่บ้านไม่แปลกนะเพราะว่ามันเป็นการดูแลอย่างหนึ่งดนตรีเนี่ยเป็นการฮีลรักษาข้างในอยู่แล้ว
อืม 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 ใช่
ใช่แล้วมันขึ้น
อืม
อืม
อยู่ด้วยว่าวัฒนธรรมเนี่ยเชื่อมโยงกับดนตรีมากแค่ไหน
อืม
ใช่
บางคนโตมาทำแต่งานไม่ค่อยได้ฟังดนตรีอาจจะไม่ได้ช่วยได้มากแต่ว่าโดยเฉพาะวัฒนธรรมอย่างที่อเมริกาเนี่ย
อืม
อืม
เขาเกิดขึ้นมาพร้อมกับดนตรีมันจะยิ่งไปกระตุ้นได้มากเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ค่ะ อืม อืมค่ะ
อืม
ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นดนตรีหรืออาหารนะลูกๆเอาอาหารที่เคย
อืม
เคยคิดเออ
ชอบหรือเสียงที่เคยได้ยินกลิ่นเนี้ยช่วยกระตุ้นได้หมดเลย
ใช่ อืม ถูกต้องอย่างบางคนเนี่ยบอกว่าคุณพ่อเป็นทหารแล้วอยู่ดีเป็นอัลไซเมอร์อยู่ดีเอารูปเครื่องบินมาเอาอะไรมาแบบแกเล่าได้เป็นแบบประโยคนะอย่างเงี้ยเคยไปทำอย่างนี้มาอย่างนั้นมา
นั่นน่ะสิ จนลืมว่าเอ๊ะพ่อเป็นอัลไซเมอร์หรือเปล่า
เออเออจริงๆต้องทำดู
เนาะ
ลองดู
นะคะเพราะว่าที่จริงสมองคนเราเนี่ยถูกใช้ไปกว่าแบบโอ้โหไม่รู้กี่เปอร์เซ็นต์คือ memory จะเต็มอยู่แล้วอะ
อืม
ค่
อืม
อืม
ะ
ใช่ค่ะมาถึงอันนี้ดีกว่าเมื่อกี้พูดถึงเรื่องดนตรีไปใช่ไหมคะ
ค่ะ
พอพูดถึงเรื่องดนตรีมีแบบเทคโนโลยีต่างๆมากมายสิ่งที่ควบคู่กับดนตรีมาก็คือหูฟัง
อ่ะ
อืม
หูฟังนะคะหลายคนเลยค่ะก็ประสบปัญหาว่า บางทีเนี่ยหูฟังเวลาฟังอยู่เรากำลังเพลิดเพลินไปกับดนตรีที่เราได้ยินแต่อยู่ดีๆก็มีเสียงแทรกเข้ามาจากบรรยากาศภายนอกไม่ว่าจะเป็น
อืม อืม
เสียงแตรรถบ้างเสียงเด็กร้องไห้บ้างอะไรต่างๆนานาที่เราต้องเจอแล้วมันทำให้สุนทรียะในการฟังดนตรีของเราหายไป
อืม
อืม
ตอนนี้ก็มีนวัตกรรมเทคโนโลยีค่ะที่เขาทำให้หูฟังพวกนี้เนี่ยนะคะสามารถกำหนดเสียงรอบข้างได้
อืม
สมมุติว่าเปลี่ยนเสียงเด็กกำลังร้องไห้ให้กลายเป็นหนึ่งเสียงที่เราฟังได้แบบรื่นหูไม่ทำลายอรรถรสเรา
อืม เฮ้ย นั่นไง
เป็นยังไงอ่ะ
นี่ไงอยากรู้
และนี่เป็นแกดเจิตดีๆหรือเปล่าคะในช่วง
ไม่ใช่
ไม่ใช่ยัง
อ๋อ
ยังไม่ถึง
ไม่ถึงช่วงชิคฮอลิกอยากรู้เป็นไงมีภาพมาให้ดูด้วย
ขอดูหน่อย อยากซื้อ
อันนี้นะคะก็เรียกได้ว่า ตอนนี้ค่ะมีแค่หูฟังหน้าตาแบบนี้แหละค่ะเล็กๆแค่นี้เนี่ยนะคะแค่อันเดียวค่ะก็สามารถกลบได้ทุกเสียงที่รบกวนโดยที่คุณไม่ต้องเปิดเพลงดังๆเพื่อให้เสียงแทรกเหล่านั้นหายไปอีกแล้วนะคะเพราะว่าตอนนี้ค่ะมันจะช่วยควบคุมเสียงรอบๆนะคะที่ฟังดูน่าแบบ น่าเบื่อให้ดูไพเราะมากขึ้นค่ะที่สำคัญสามารถเลือกเสียงแทรกได้ด้วยนะคะว่าให้เปลี่ยนเป็นเสียงที่คุณต้องการค่ะพูดง่ายๆคือหูฟังอันนี้ถูกสร้างมาเพื่อเป็นเหมือนรีโมทคอนโทรลค่ะให้กับหูคุณนั่นเองหลักการของมันนะคะก็คือมันจะจับคลื่นเสียงต่างๆกันค่ะแล้วก็จำแนกชนิดเสียงออกมาอย่างเช่นเสียงเด็กร้องไห้เสียงรถยนต์เสียงกรนอะไรต่างๆเนี่ยนะคะแล้วก็จะมีชุดคำสั่งเฉพาะค่ะเพื่อจัดการแก้ไขปัญหาแล้วก็ปรับเปลี่ยนเสียงแต่ละชนิดนะคะก่อนที่เสียงแทรกนั้นจะมาถึงหูเรา จำแนกได้ตั้งแต่โทนเสียงเลยนะคะสูงกลางต่ำได้หมดเลยค่ะรอบตัวคุณคุณก็สามารถเพิ่มได้ด้วยเวลาเพลงที่คุณฟังอย่างเช่นอยากให้เบสทุ้มกว่านี้คุณก็ปรับได้อยากให้เสียงแหลมขึ้นก็ปรับได้เหมือนกัน
อืม
ในนี้เลยนะคะก็มีฟังก์ชันประกอบด้วยค่ะอย่างเช่นอยากให้เสียงฟังดูสะท้อนสะท้อนก้องก้องหน่อยอะไรอย่างนี้ก็เลือกได้หมดเลยนะคะรวมถึงค่ะ เปลี่ยนสิ่งต่างๆรอบกายคุณให้อยากฟังมากขึ้นด้วยนะคะ
อืม
และที่สำคัญค่ะหูฟังอันนี้นะคะรองรับทั้งระบบ Android และ iOS ด้วยค่ะ
อืม
จริงอยากรู้
เท่าไหร่คะ
นั่นน่ะสิ
ไม่แน่ใจเรื่องราคาค่ะ
เอ
เห็นวิดีโอเจ๋งดีก็เลยเอามาฝากว่าแบบ
ค่ะ
เออ
เวลาฟังเพลงเพราะบางทีหลายคนประสบปัญหาเวลาขึ้นเครื่องบิน
อืม
เยอะมากเลยว่าไหนจะเสียงคนข้างๆที่แบบนอนกรนเอยเสียงนู่นเสียงนี่มันเลยทำให้เอ๊ะหนังไม่ค่อยได้ยินหรือว่าแบบเพลงที่เราฟังมันไม่ชัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอ
อืม ค่ะ
ค่ะ
มีอันนี้ขึ้นมามันก็ทำให้การใช้ชีวิตง่ายขึ้น
อืม
ละค่ะคุณผู้ชมค่ะอย่าเพิ่งไปไหนนะเพราะว่าเบรกหน้าคุณหยวน
ค่ะ
มา
อีกแล้ว
พูดว่าทำไมผู้ชายชอบหาผู้หญิงเหมือนแม่มาเป็นแฟน
อุ้ยตาย
อุ๊ย
นั่นน่ะสิติดตามได้เบรกหน้า
ทำไมล่ะ
ค่ะ
จ้า
สนับสนุนโดย ลาเนช ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร ปราศจากแอลกอฮอล์และน้ำตาล โมเดิร์นฟอร์มเฟอร์นิเจอร์